ขอ อนุญาตนะครับผมฝากช่องของน้องสเตแฟนกันด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครแบบว่าพี่ผมอยากติดตามน้องเขาแต่ว่าผม
Okay.
หาช่องของน้องเขาไม่เจอ ก็จะมีลิงก์ช่องของน้องนะครับ ผมอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปของพี่นะทุกคนครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ XDiE Channel เช่นเคยนั่นเองนะครับ ทุกคน โอเควันนี้พี่ก็ เราก็จะมา ทดสอบ mod นะครับผมของแวน AiC นะครับทุกคน
One shot, one kill.
พี่ก็ทดสอบมาแล้วนะเมื่อสักครู่นะครับ ทุกคนซึ่งมัน ก็ได้ <coughs> โมเดลนะทุกคนโมเดลก็โอเคสวยงามนะทุกคนแต่ ติดตรงที่ว่าเอฟเฟกต์ skill นะทุกคนมันจะเป็นของตัวหลัก นะครับคลาสสิก เห็นไหม ปกติแล้วมันจะมีตัวหนังสืออยู่บนหัวของเทนใช่ป่ะเวลาเราตีเนี่ยใช้ skill เงี้ย แต่ เอ้ไม่ใช่ดิมันจะเป็นอยู่บนหัวของแวนเนี่ยไอ้ลูก เนี่ยเดี๋ยว ไอ้เนี่ยไอ้วงจักรเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือไปใช่ไหม เอ๊ะ หรือเปล่าวะโอเคก็ถือว่ามันก็
Pick your battles
ได้อยู่นะทุกคน
wisely.
99.9% มันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะแต่เสียง skill อะไรมีหมดทุกอย่างนะทุกคนก็ถ้าใคร อยากเอาไปเล่นเนาะก็เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ